เดี๋ยวจะพาทุกคนสำรวจไปเรื่อยๆทุกคนจนฮอดผายใหญ่ มานะทุกคนมาเด้อมาเด้อทุกคน
โอ้ยอะไรได้
<laughs> ทีมงานเราก็กำลังกินข้าวทุกคน กินกันแบบนี้
ผัดเพราสมตุ่ม เดี๋ยวเขาเอง
เข้าป่า สองโมงทุกคนจะจะก็ได้กินข้าว
ใช่กินข้าวง่าย
สั่งข้าวเช้าตอนสิบโมงวะ
เยอะตั้งแต่ทุกคนทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวมื้อนี้กา ด่ากันสิพาทุกคนไปเที่ยวด่านทุกคนแต่ว่าพอไปเที่ยวด่านก็ฮอดแล้วตอนนี้ทุกคน โอ้งามอยู่ทุกคนเลยด่ากับบ่สู้ได้คอยมาเที่ยวปานใดทุกคนแต่มื้อนี้สิลองมาเที่ยวเบิ่งทุกคนแล้วก็สิไปหาอยู่หากินพร้อม
มาจะคนไหม
หลายคนมื้อนี้มา บอโดบ้านนาแล้วก็ บอทอนบ้านนา
ป่าทางนี้ก็ได้บ่เนาะ
ฮะ
เอาพ่อยเฮ้ย
บ่
พ่อย ได้ได้น้อยได้เนาะ แล้วถ้าเอาเขาไปปอบไปซื้อ
คนดากสิพาทุกคนมาสำรวจอัน ดันดาอยู่อ่ะดาสิพักแถวนี้ทุกคนกับอัน ทีมงานเขาเจ้า วันนี้ก็โชคดีเขาเจ้าส่วนมาทุกคน ของว่าบริมาแล้วแต่ก็ทุกคนดาสิพาทุกคน เรียบเบิ่งน้ำตกน้อยๆนี่ทุกคน ธรรมชาติ แต่ว่างามเลยทุกคนแต่ว่าน้ำอยู่คุ้นได้น้อยนึงทุกคน พาทุกคนเลาะเบิ่งน้ำ ห้วยน้อยไหลนี่ทุกคน เลาะขึ้นจนฮอดผายคนทุกคน ทุกคนดอกไม้งามเด้ อันนี้ ดอกกาวดานทุกคนมัน มันจะบานเฉพาะสูงอันสูงน้ำไหลเนี่ยทุกคนมันมันจะอยู่ตามด่านทุกคนตามแลดานตามงุนหินทุกคน ด่าเอามือปูด่าเคยเอามือปูแล้วทุกคนอันนี้แต่ว่ามันปูบ่ได้เพราะว่ามัน น้ำ ต้องน้ำสะอาดเท่านั้นทุกคนถึงจะมันจะอยู่ได้ทุกคน พูดหลายได้ทุกคนก็มีทุกคน งามเด้ โอ้ อืม นี่ทุกคนอันนี้ก็ไผ่ง่ายอันนี้เป็นไผ่ของอัน ท่านยาพอเพิ่นทุกคนเพิ่นมาสร้างไว้ ไว้เฮ็ดอ่างเก็บน้ำทุกคนแล้วก็ ช่วงยามแล้งอ่ะน้ำแถวนี้จะยังแห้งทุกคนเพิ่นก็เลยสร้างเฮ็ดบ่อนเก็บน้ำก็มีปูมีป่าอาศัยทุกคนเลย แล้วก็ที่เฮาก็นำมาลินมาเบิ่ง คนดากับหมู่ก็สิพากันหาเก็บผักทุกคนมือเฮ็ดข้าวเทงกินทุกคน ผักกันตะเปะ ยอขังแค้นทุกคน หมู่เพิ่นหาผักแล้วทุกคนดาสิเอาหน่อไม้ทุกคน เออ บ่ได้เสียมมาทุกคน มาต้มกินทุกคน แอะ มื้อนี้ดาก็มาแล้วสาวแอทุกคน
สบายดีทุกคน มาหาอยู่หากินกันทุกคนเลยมาเมื่อไรก็พากันมาป่าหาดง มาลงน้ำมาหามาพาจุเป้ครับ
อือได้บ่ อันนี้ เออบ่เอาเอาบ่รู้ไหมนะ
เอา โอ้มีแต่หน้ามีดแต่บ่มี
มีด สบายดีทุกคน ไม้บั่มทุกคน พอดีแซ่บแบบนี้นะ ต้มจำเจียวกินอึบ เสียมกับเรามาทุกคนเลย ทุกคนหาลูกไม้ไรมันบ่ได้ไปเลยได้สิหาลูกไม้เพกก็มึงทุกคน แต่แซ่บนะลูกไม้เพกนี่แซ่บเลยทุกคนมันจะหอมกว่าลูกไม้ไรแต่ว่ามันจะเนื้อมันจะน้อยทุกคน นะ เอิ้นลูกไม้จวดทุกคนแม่นบ่ทุกคนไทยเอิ้น ดาเห็นคนไทยเอิ้นลูกไม้จวดคือว่าทุกคน แต่บ้านแต่ดานะเอิ้นลูกไม้เพชรอันนี้ทุกคน หอมให้ได้ทุกคนเลย อยู่บ้านดานะบ่มีทุกคนเออคันบ่ขึ้นมาด่านพี่นะ อยู่แถวเขตบ้านดานะ พอดีต้มทุกคนนี่ ทุกคนเห็นหอยเรือพร้อมทุกคน นี่ตัวนี้นะทุกคนแต่ว่าดาวบเอาทุกคนดาว ปล่อยไปดีกว่าทุกคนเพราะว่ามีตัวเดียวทุกคน สูงด้วยทุกคน ยุ่งยุ่งยุ่งหลายด้วยทุกคน หมดทุกคน หมดขั้นนี่นะคือมันได้การละนาขั้นนี่ทุกคน ทุกคนรู้ไหมที่ดาไปหากาได้หลายเติบทุกคน ดาก็จะไปโฮมมันหมู่ก้อนทุกคนว่าเพิ่นเจ้าเทสแล้วได้กินทุกคน น่าจะต้มมันแหละทุกคน ไปทุกคน ว้าโทษทีพักก็เรียบร้อยแล้วทุกคนคักเด้ มื้อแรง <laughs> ฝนตกว้าวแล้วทุกคน ว้า <laughs> ไปทุกคนบัดนี้เราก็กำลังแต่งอยู่แต่งกินบัดนี้
เฮ้ยเห็นเห็นเห็นหินไปคุก
จริงๆจะต้มต้มหน่อไม้แล้วก็ลวก
เออ
ครบบ่รถนะ
ผักทุกคนแล้วก็ตำมะฮุ่ง
ยิ้มมานะ
ไปก็ไปผู้เดียวได้เอิ้นหาก็บ่เห็น
<laughs>
หัว ด่าด่ากันแล้ว
เข้ามาหุ้มเลย
ไปเลยไปเลยตามตามเชื่อ
อืม
เจ้าปลาย
สีมือบ่ไล่เลย
อืม
สามสิบปลายก็มีจ้ะ
ช็อตช็อตแม่หนึ่งเข้าฟาดกันเพื่อนหน่อย
ร้อยเอาชั่วโมงไปก่อน
โอ้เลย โลผักทุกคนเลยพีเตอร์เป็นต้มน้ำมัน
การปลาเขาคนนี้ใช่ปะ
อ๋ออยู่บ่คืนมา
โอ๊ยพอแล้วถูดิ ให้ถู ให้ถูทับตั้งต่ำกูเอาชัดเอา
บ่ไล่เฮ็ดไปเลยนะนะ เฮ็ดไปเลย
ขาตะกล้อง
โอ้ขาตะกล้องก็ธรรมดานะทุกคน
ไม่ไม่ไร
เอาก็คือกันนะ
ต้องไว้ดึงไปให้เลย
ไปโทรเราเบิ่งเถอะน่าจะบอกพักกันเลย
รถไม่ใช่ได้ได้ทุกอย่าง
บอกว่าขับรถเนี้ยมีห้าวต่ำแต่ห้าวเนื้อห้าวหนังมัน นะ เอาเอาน้ำให้มันเลย
คนดังนะมีแต่ผู้จำใช่ไหม
เคยบอกแล้ว
เป็นมาเต็มปากเต็มคอ
เคยบอกแล้ว พอทานจะเข้าแห้งทุกคนเลยบนอื่นเนาะ
อืม
อืมเลย แบบไปลูกได้
ยอดเลย
ทุกคนหนังควายยังดี เพื่อว่ากินกับตำตำมะฮุ่งทุกคน
เป่าเออเขาเป่าว่าเขาถูก มาสั่ง
ว่าไหนกะ
จะแซ่บแท้
ขอโทษมากนายทุกคนเลย
โอ้
มาได้ไม่ได้นะ
มือมัน
มานะทุกคน มาเด้อมาเด้อทุกคน
โอ้ยต้องรับได้
<laughs> ทีมงานเราก็กำลังกินข้าวทุกคน กินกันบัดนี้
เริ่มมาเนาะ
ผัดเพราสมาตุ่ม
มาเลย
เดี๋ยวข้าวแห้ง
<laughs> สองโมงทุกคนจะจะก็ได้กินข้าว
กินข้าวง่าย
ทำ
สั่งข้าวสาวตอนสิบโมงวะ
ทำ
เยอะตั้งแต่
มันนี่เป็นเขาลือแล้วบ่
ไม่เนี่ยแหละบ่
น้อยแล้ว
คิดเอาผ้าเทิงเช็ดจุ๊บแล้วก็ ไปเถอะ
มีเตอร์นักจอห้องแจ้งเนาะ
จะบอกมามาก่อน
สูตรน้ำเปิด
คิดไม่ให้หมดอ่ะ
เริ่มหวาน
เว้ยปรากฏมาแกล้งเจ้ามี่เหรอ
ไม่ใช่คนเนาะอยู่ในใจแล้วตึ๊บ
ใช่ก่อน แซ่บแต่ละก็มุนเราเนาะไอ้ที่เด็ก
เดี๋ยวโค้ด
เพิ่งคือ
เบิ่งมาเบิ่งให้ส่ง
นี่วะ
มันจะเจอไหม
ว่าเป็นแต่คือเป็นเพิ่งนี่นะ
เออ ปรากฏจะว่ามี เบิ่งลงนี่ส่งมีป่าด้วย
ไม่ถ่ายนะ
ตาหือว่ะคือเข้า
ที่เข้า
มันแพ้ยอกไปเด็ก มัน
ที่เข้ารุนหลานมาทาง
ก็ เอาไปคือเข้าเหตุเพราะเอาคือเข้าได้ มันคือการแย่งนะ ทุกคนเราก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วบัดนี้ก็จะได้จบเพลงเท่านี้ทุกคน ในรายการฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อด่าบ้านนายเด้อสวัสดี